ไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมงั้นวางไว้ตรงนี้แหละพื้นโล่งๆเอาวางมันเอาไว้ โอเคเรียบร้อยขนของมาแล้วเดี๋ยวเราต้องทำอะไรต่ออีกวะเนี่ยไม่เคยมาทำงานแบบนี้อ๋อพี่เขากำลังจะจ่ายตังค์อยู่ก็เหมือนการรับซื้อของเก่าปกตินั่นแหละอ๋อเขาก็จะกลับละครับพี่โชคดีครับผมขับรถเดินทางปลอดภัยครับบริการดีไปแล้วเขาขับขึ้นรถออกไปแล้วไปแล้วครับลูกค้า1คนลูกค้ามา2แต่นับ1พี่ครับงานแรกผมก็ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวงั้นก็ผมจะไปอ่านใบการทำงานข้อต่อไปแล้วกันนะแต่พี่รอตรงนี้ก่อนสักครู่งานนี้ก็เป็นงานที่มันสบายนะเพราะว่ามันมีรุ่นพี่เขามาช่วยในการทำงานอยู่ถ้าเกิดรุ่นพี่ไม่มาเราทำงานคนเดียวนี่คือแบบแย่เลยนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าต้องทำยังไงที่เนี่ยโอเคเข้ามาในห้องบ้านไม้เข้ามาด้านในแล้วก็เดินไปที่โต๊ะเลยแล้วกันไปอ่านใบการทำงานข้อที่2มางานข้อที่2สรุปสั้นๆเลยแล้วกันงานนี้มันบอกว่าสินค้าวัสดุที่แตกต่างกันแล้วก็แตกต่างกันราคามันจะมีสินค้าประเภทกระดาษประเภทโลหะประเภทพลาสติกประเภททองคำทองแดงและอย่างสุดท้ายก็คือพวกของใช้ไฟฟ้าต่างๆมี2แบงค์เขียว3แบงค์เขียว1แบงค์แดงแบงค์ฟ้า3แบงค์แดงทำไมเขาไม่บอกว่าเป็นแบงค์ร้อยแบงค์พันวะคำศัพท์คนไทยแบบใหม่นี่เขาใช้กันเต็ม